ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง แสนสม
สุขฟาร์มนะคะสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากิน
เจ้าตาลตัว
ตำปลาแซลมอนกันนะคะทุกคน อานิชากินอะไรอยู่
จริง
กินขนมจีนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินปลาแซลมอนกันนะคะทุกคน
เอาไปเอาเอาเบลเดี๋ยวปวดท้องไม่ใช่หรอ
เอาให้กินได้ นี่นะคะ แต่ นี่สดมากเลย กินกันนะคะทุกคน
อืม เผ็ด
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บไหม
แซ่บ
แซ่บนัวๆไหม
แซ่บแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีนะคะทุกคน
เบลเบลแซ่บอีหลีปะล่ะ
แซ่บอีหลีดิ
โน
นี่นะคะทุกคนเป็นแซลมอนหลายๆตัวเลย
นะคะ
ให้เห็นเนี่ยนี่เออ อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน
จิ้มจิ้มจิ้ม อืมเผ็ดมากเลยครับ
เผ็ดแต่อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับ นี่นะคะทุกคน
อร่อยครับ
อืม ชอบกินอะไรอ่ะ
คนอ่ะบอกขนมจีนด้วย
<laughs> มันเหมือนขนมจีนนะคะ นี่นะคะทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นะคะจะเป็นขนมจีนนะคะทุกคน จิ้มปลาร้า แซ่บๆเลย
ใช่คนคน แซ่บมากแซ่บมาก
รู้บ่อเนี่ยรู้ตาย
อืมอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน
ตายเข้า
อือหือเฮ้ย
ลองกินแซลมอนไหมคำเล็กๆ
นี่โรยได้ นี่โรยได้
แป๊บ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 
ทุกคนแซลมอนน่ากินมาก
อ่ะจูแล้วพี่นี่ก็ดู
นี่นะคะ ให้ดูให้ดู
อะไร
อือหือ
เบล มา
มานี่ หนึ่งสอง
ไม่ใช่ไม่เอา
อ๋อ
อืมจะกิน
กินอะไรดีคะ
มะละกอสิลูก
ครอบร้องเนี่ย
มะละกอครับ
น่า
เอา เอามะละกอเล็กนะครับ
มะละกอเล็กๆ นี่ได้ไหมเนี่ย
หลังนี่
โอ้
อันเนี้ย
เกินไปแล้วเกินไปเลย
โอ้เขาไป
อ่ะ
ไว้นอนน่ะ
แป๊บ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 
นี่นะคะ
จะไม่ฝังเสาอย่างเงี้ยหัวพ่อมอ่ะไม่ฝังเสาอย่างเงี้ย
โง่นะคะอันเนี้ย ใช่ปะ
เอาแบบยกเองเงี้ย
ใช่ไป
เอาปลาร้าไปนิดนึง
เฮ้ยอย่า
อ่ะ ไม่เอา
อะไรยก
แม่ยิบด้านขึ้นบนสี่ด้าน
อื มนี่นะคะจะเป็นมะละกอ
ไก่แม่ เนี่ยตัดเขาแค่กันเลยปั๊บเลย
มีแซลมอนอีกหลายๆตัวเลย
สองเมตร
นี่นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
สี่ด้าน
น้
กด
ถึงไฟสว่าง
ำแห่
กด
แม่คิดไปด้าน
กด
ใคร
บน
subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
หันหน้าไม่เห็นหรือเน็ตร้อน หน้าไม่เห็น